เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งสมัครตัวละครมาใหม่นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาตัวนี้เลยครับไปลงในเซิร์ฟที่ผมเพิ่งเปิดเนี่ย นี่ บอกเลยว่าเพิ่งสมัครมาเมื่อกี้เลย แล้วสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ผมเปิดเซิร์ฟอยู่ครับ เป็นเซิร์ฟโซเชียลนะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู แต่ตอนนี้ก็ยังไปเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่า มันเพิ่งสมัครมาไง ซึ่งถ้าเราแบบว่าไม่อยากจะรอ 80 ชั่วโมงเนี่ยที่จะเล่นได้แล้วก็ ต้องไปเติมเงินครับ นี่ไง เสียตังค์อีกละแต่ไม่เป็นไรครับ เติมเท่าไหร่ก็ได้นะ เดี๋ยวจะไปจัดของถูกๆเลย นี่ ตอนนี้ก็เติมมาเลยครับของ 30 บาทเนี่ย แล้วก็ สามารถไปเล่นได้แล้วในเซิร์ฟโซเชียล เดี๋ยวจะไปเล่นกัน ไม่รู้ว่าได้ของอะไรมาบ้างเนี่ย มา เดี๋ยวมาใส่ไอ้ชุดที่มันให้เลย ที่เรามาสมัครใหม่นะ นี่ ไปเดี๋ยวจะไปเข้าเซิร์ฟผมกัน เมื่อกี้ผมไปเห็นมีคนเมนว่าหาเซิร์ฟผมไม่เจออะผมบอกเลยว่าถ้าเป็นเซิร์ฟโซเชียลเนี่ย ถ้าพิมพ์ชื่อผิดตัวเดียวมันก็หาไม่เจอเลยนะ โอกาสจะเจอก็ยากเลย แล้วก็ต้องพิมพ์ให้ถูกครับ เดี๋ยวจะไปพิมพ์ให้ดูบอกเลยว่าง่ายๆอ่ะ ไปแล้วก็กดไปที่เซิร์ฟโซเชียลเลยครับ แล้วก็ กดตรงนี้นะ อันที่ 3 เนี่ยซ้ายมือ และพิมพ์ไปว่า 10 แล้วก็ x ครับ ส่วน x นี่คือต้องเป็น x ตัวใหญ่นะ นี่ไง แล้วก็จะเจอทันที และนี่คือเซิร์ฟที่ผมเปิดเลย ชื่อเซิร์ฟก็อย่างจ้าบเลยนะ คูณ 10 แล้วก็ 60s แล้วทะลวงให้ทะลุ นี่ไง ของจริง ไป แล้วก็กดไปเลยครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วเข้ามามันก็จะมีปืนแรกเริ่มเนี่ยก็มีปืนฟาร์มาสแล้วก็จะหาล่าได้เลยนะ ซึ่งในเซิร์ฟผมมันก็มีขาย scope อยู่ครับ แล้วก็ไปซื้อ scope แล้วก็ ไปยิงได้เลย แค่นี้ก็บวกได้แล้ว มา แต่ว่าเสียดายคือตัวผมมันยังซื้อไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งสมัครเนี่ย การที่เราจะซื้อของในร้านค้ามันต้องมีเวลา on ถึงประมาณเกิน 40 ชั่วโมงนะ แล้วก็อดเลย มา เดี๋ยวจะมาทำบ้านก่อนเลย เราเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาก็ต้องทำบ้านนะ เดี๋ยวมาทำ quest ครับ ตอนนี้คือต้องแบบเริ่มต้นใหม่เลย ไปเอาการ์ดเขียว แล้วไปเปิดห้องเขียวนะ แล้วค่อยไปหาการ์ดม่วงอ่ะ เอาจริงในเซิร์ฟก็มีขายการ์ดม่วงนะ แต่เราจะซื้อไม่ได้ไง เราถึงต้องมาแบบทำแคมป์เนี่ยเพื่อเอาการ์ดเขียว มา แล้วก็ทำไปครับ ไปครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปฟาร์มข้างนอกต่อ เฮ้ยแล้วดูดิ ข้างหน้าผมมีคนฟาร์มอ่ะวิ่งอยู่นะเฮ้ยโอ้โห และมันดุจริงๆหน้าหลังเลยจังหวะนี้ เอาเรื่องว่ะกำลังทำแคมป์อยู่เลยแล้วก็โดนเล่นละ นี่ แสดงว่าคนกำลังมานะดูดิ กำลังบวกอยู่เลย แต่เรายังไม่มีปืนเนี่ย ถ้ามีปืนลูกซองก็ยังดีอะ แต่ก็ยังทำไม่ได้ มาเดี๋ยวมาทำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปลุยกัน ดูดิแล้วผมซื้อไม่ได้เลยว่ะ เสียดายจัดเลยมันก็มีพวกยาขายด้วยอ่ะไม่งั้นก็ได้มียาใช้ละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับไป เราฟาร์มเองดีกว่า ไปครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวไปเปิดห้องเขียวกัน ตอนนี้ก็ quest ใกล้เสร็จแล้ว หวังว่าพวกเมื่อกี้มันจะไปแล้วนะ มันใช้ปืนดีๆเลยแต่ละคนเนี่ย เรายังมีแค่ลูกซองอยู่เลย มาฟาร์มแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเอาลวดปั่นไฟเนี่ย โอเคได้มาแล้วเดี๋ยวจะไปห้องเขียวครับโอ้โห ชีวิตเรานี่คือรันทดจริงๆต้องไปเปิดห้องเขียวอ่ะ มาถึงเลยครับ และมันก็มีเป็นบัตรฟ้าด้วยอย่างนี้เราก็ฟาร์มไวหน่อยละ เดี๋ยวจะเอาบัตรฟ้าแล้วไปเปิดห้องฟ้าต่อแล้วค่อยไปห้องม่วงนะ เราจะได้มีปืนดีๆใช้อ่ะ นี่ มาดูของในกล่องกันฟับโอ้โห ของโคตรดี แต่ก็เก็บมา แต่ได้มาแล้วครับการ์ดฟ้าเดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่การ์ดฟ้านะ แล้วไปเอาการ์ดม่วง นี่ได้ของมาแล้วไปแค่นี้พอ ตอนนี้ผมยังไม่มีหน้ากากเนี่ยดีเลยที่เรามาเมืองนี้เนี่ย จะไปเอาหน้ากากด้วยครับเป็นหน้ากากเลเวล2มาพันยาแป๊บหนึ่ง อันนี้รังสีกินเลย นี่ และก็ได้หน้ากากมาตอนนี้เราก็สามารถไปฟาร์มได้ละมีหน้ากากเลเวล2เนี่ย ไปเดี๋ยวจะลองไปดูที่ไอ้นี่ครับ เป็นที่ถ้ำล่างนะเผื่อว่าจะเป็นห้องฟ้าเนี่ย เราจะได้เปิดห้องฟ้ากัน ข้างหน้านี่คือมีบ้านใหญ่ว่ะมีคนมาสร้างบ้านนะ แต่ก็ในถ้ามีการ์ดม่วงครับเราก็จะได้บัตรม่วงมาแล้ว จะไปเปิดแป๊บหนึ่ง นี่ไง มาดูห้องการ์ดครับว่า ไอห้องสีฟ้าเราจะได้ของอะไรมา เปิดแป๊บ แต่ก็เห็นการ์ดม่วงก็ชื่นใจแล้วฟับอะไรก็ได้มานี่ไง และนี่คือเป็นของในห้องฟ้าเนี่ย เก็บมา ให้หมดเลย ไปแค่นี้พอครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่นี่นะไปที่ค่ายโจรที่บ้านเราเนี่ยเพราะว่า มันเป็นห้องม่วงครับเราจะได้ไปเปิดห้องม่วงเนี่ย เราได้บัตรม่วงมาแล้ว เดี๋ยวไปเก็บของแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะไปต่อที่ห้องม่วงนะ สำหรับใครที่มาเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยอะไรก็ เซิร์ฟนี้มันมีเหรียญตกด้วยครับแต่ว่า ถ้าผมแบบตั้งเวลาไม่ผิดเนี่ยมันก็จะตกตรงเวลา1ชั่วโมงสุดท้ายครับไม่ก็ 30-40 นาทีก่อนเซิร์ฟจบเนี่ย แล้วเหรียญก็จะตกนะ มาละ แล้วของในห้องนี้ก็คือของเรา เปิดแป๊บหนึ่งแต่นี่คือถ้าได้สการนี่จะดีมากอ่ะ บอกเลยว่าเราไปบวกได้เลย มาดูของกัน แต่ว่าของจะออกยากหน่อยนะเพราะว่าวันนี้คือของมันเหมือนต้นเกมอ่ะของมีแค่ของทั่วไปปืนก็ ปืนฟาร์มาสยูซี่สกาอะไรงี้ ปืน M4 ยังไม่ออกนะ น่าจะออกพรุ่งนี้เนี่ย มา แล้วตามนี้ครับของในกล่องดาวคือของทั่วไปเมื่อกี้ได้ลูกบ้องมา แต่ไม่ได้ปืนนะ เราออกก่อนดีกว่ารังสีก็แรงเนี่ย เดี๋ยวไปปั๊มยาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเปิดใหม่นะตอนนี้เปิดได้อีกรอบหนึ่ง ไปแต่ว่าผมสามารถไปไอห้องฟ้าต่อได้นะไปเอาบัตรม่วงเนี่ย เมื่อกี้ผมได้บอลลูนมาเนี่ยเดี๋ยวมาติดบ้านเราเลย ดูดินี่ไงฟับ และเรียบร้อยตอนนี้บ้านเรามีบอลลูนนะ แล้วใส่ป้อมไอ้นี่เลยป้อมลูกซองใส่กระสุนไป นี่ไงดูดิ สภาพบ้านหลังแค่นี้เลยแล้วก็ติดบอลลูนเนี่ย เอาเรื่องเดี๋ยวได้แตกแน่ครับดูทรงเนี่ย ไป มาเก็บของนะตอนนี้คือของก็พร้อมแล้ว มีปืนฟาร์มาสใช้แล้วยูซี่ เดี๋ยวจะไปบวกกัน ไปครับแต่ว่าตอนนี้คือผมขาดไอ้ชุดเกราะว่ะ ถ้ามีชุดเกราะนี่ดีมากอะ่ะ แต่ก็มาลองบวกดู ผมว่าน่าจะไหวแล้วนะมีปืนฟาร์มาสแล้ว scope จากตอนแรกเราไม่มี scope ไงไปซื้อไม่ได้อะแต่ว่าตอนนี้ของแต่งเต็มเลย โอ้ยแล้วดูดิ ตรงนี้มีบ้านใหญ่เลยอะ เอาเรื่อง นี่ไง แต่ว่ายังเป็นแค่บ้านไม้ครับ โว้ยมันเอาผมแล้ว โอ้ย บอกเลยว่าเจ้าที่ดุจริงๆนี่ไงโอ้โหเกือบตายแล้วผมไม่มียาไอ้นี่ด้วยนะที่มันปั๊มไวอ่ะ เรามียาทั่วไปเพราะว่ายังซื้อไม่ได้ มาเดี๋ยวจะลากลงมาครับแล้วเราก็ค่อยยิงนะเราจะได้บวกแล้ว นี่ไง ดูดิอยู่บนบ้านน่ะ ตอนนี้ผมใช้ VSS นะเอายิงจากระยะไกลเลยเฮ้ยถือบ้องปะน่ะ โอ้โหดูดิของจริง และบ้านนี้คือใช้สี่รูเลยว่ะ เอาเรื่อง แต่ที่ผมหลบนะถ้าโดนนี่คือเรียบร้อยแน่ครับเราวาร์ปกลับบ้านเลย นี่ไง เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยมาแล้ว มาจังหวะนี้พร้อมบวกครับ เราพันยารอแล้ว เดี๋ยวเรามาใกล้ๆแล้วค่อยยิงนะเพราะว่าเราฟาร์มาร์ท แล้วก็ฟับ และเรียบร้อยนี่ไง เราได้มาแล้วจ้า หวังว่าไม่มีชุบนะ และเรียบร้อยได้มาแล้วครับตอนนี้ผมได้ปืนสกามานี่ไง เมื่อกี้มียาด้วยอ่ะยาที่ต้องซื้อเนี่ย บอกเลยว่า เราฉีดทีเดียวเลือดก็เต็ม300เลย เอาเรื่อง ตอนนี้เราน่าจะไหวแล้วมา นี่เอามาใช้เลยปืนสกาเมื่อกี้ผมหาไม่เจอไงในห้องการเนี่ย ต้องมาหายิงคน และนี่ไง โอ้ย โอ้โหดูดิ เอาเรื่องว่ะเจ้าที่ของแรง ปล่อยบ้องมาอย่างเดียว เราจะรอดไหมเนี่ย เมื่อกี้ที่กำลังจะพูดเลยครับว่ารู้จัก VSS น้อยไปแต่ว่าปล่อยซีรูมาเลยว่ะ เฮ้ยมาแล้ว ไหนเอาฟับ เฮ้ย โอ้โหแล้วมารื้อว่า นี่ไง รื้อทำไมรื้อไปแล้วก็ตั้งได้อยู่นะ นี่ไง มาฟาร์มไม้แป๊บแล้วมาตั้งใหม่นะ บอกแล้วว่าตอนนี้คือได้นัว เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงอันนี้ผมว่าปืนเทพละโอ้โห รอบนี้คือใช้ปืนเทพเลยว่ะ ของจริง แต่ว่าดีที่มีชุบครับ แล้วฟับมาแล้ว นี่ไงถ้าเอาปืนเทพลงมานี่เรียบร้อยนะ เราได้ล่าปืนเทพของจริงเฮ้ยมาแล้ว นี่ไง แต่นี้ผมมีปืนสกาเลยครับบอกเลยว่า ถ้าเข้ามาใกล้เรานี่คือเสร็จโจร มาแล้วก็ฟับ นี่ไงโอ้โห ไปแต่ก็ ตายง่ายอย่างนี้ผมว่าตัวเปล่า แต่ตัวเปล่าจริง เกือบแล้วนะ ถ้าได้ปืนเทพมานี่บอกเลยว่าเติบโต นี่แต่ที่ผมพิมพ์ให้มาเอาของนะ ของที่ผมติดตัวมาพวกฟาร์มมานก็
Follow me.
ยกให้ไปครับพวกบ้องอะไรงี้ผมไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราก็จะไปล่าต่อแต่ว่าปืนสกาผมเอาไว้ติดมือเนี่ยเอ้ยดูดิ
Follow me.
ยิงมา
Follow me.
มานี่มา นี่ เดี๋ยวก็มาครับ แล้วก็ติดตัวแค่นี้พอนะ
Follow me. Follow me.
มาละ แล้วของก็ตามนี้เลยครับผมก็ให้ไปนะเพราะว่า ผมมาล่าแป๊บเดียวไงเราไม่ได้ใช้ของหรอก ไปครับเดี๋ยวมาปั่นจักรยานแล้วเดี๋ยวไปหาคนต่อนะ ตอนนี้ผมก็ใช้ปืนสกาเลยครับเมื่อกี้ยิงได้มาก็เก็บไว้เลยไป นี่ในบ้านนี้มีคน มา และเป็นบ้านหินด้วยครับผมมี quest ระเบิดพอดี โอ้ยแล้วดูดิ นี่ไงแล้วมีสกาด้วย บอกเลยว่าเสร็จโจร นี่เดี๋ยวมาเปิดประตูเลย โอ้ยเฮ้ยนี่ไง นี่ ไปอีกแค่ประตูเดียวครับแล้วเราก็จะยิงได้แล้วนะ ในบ้านก็โล่ง จอดต่อเลยครับ เฮ้ย และก็เรียบร้อยแล้วก็ได้ปืนสกามา นี่ ยิงไปครับ แต่เมื่อกี้นี่คือเห็นมีเตียงอยู่นะ ปล่อยให้เกิดมา นี่ดูของดิ ของฟู ถ้าได้มานี่คือรวยนะ นี่มาแล้ว
Follow me.
แต่เราก็ยกให้ดีกว่าครับเราก็มายิงเล่นๆครับนี่ไง ปล่อยให้เขาแบบไปเล่นไปผมเอาของไปก็ไม่รู้จะทำอะไรอะเรามาเล่นแป๊บเดียว มา ส่วนของในตัวผมเราก็ยกให้ครับ เพราะว่าเราจะไปละ มา ในตัวก็มีปืนสกาแล้วเป็นเซตเหล็กเนี่ย ก็เอาไปต่อยอดได้ มาก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับเซิร์ฟที่ผมเปิดนะ บอกเลยว่าเล่นชิลๆหลักๆก็ ไปล่าคนใช้ปืนเทพมากกว่า มีคนใช้ปืนเทพเราก็ล่าเราจะได้รวยๆ เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวไปดูที่เซิร์ฟครับสำหรับใครที่อยากเข้ามานะ แต่ก็เข้ามาได้ครับ เข้ามาทักทายผมอะไรอย่างนี้ มา ส่วนที่เซิร์ฟก็เหมือนเดิมครับ 10x นะเป็น x ตัวใหญ่ก็แค่นี้ผมว่าน่าจะเจอแล้ว แล้วชื่อไทยก็ทะลวงให้ทะลุนี่ไงแต่ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ผมก็ มาแค่นี้ก่อนดีกว่าเวลาก็ค่อยเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปละ